ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมเซียจำปาทองนะครับรองกรรมาธิการ การแรงงาน นะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากประธานกรรมาธิการการแรงงานท่านเสรีภพเกี่ยวข้องนะครับให้มารับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องคนงานซึ่งได้รับความเดือดร้อนครับสองกลุ่มด้วยกันนะครับเดี๋ยว มีตัวแทนของพี่น้องแรงงานจะมาเล่ารายละเอียดว่ามีความเดือดร้อนยังไงครับอย่างไรก็ตามนะครับผมในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการนะครับก็ เห็นอกเห็นใจได้รับเรื่องร้องเรียนก็รีบเร่งประสานงานในการที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องได้มีโอกาสได้มา ยื่นเรื่องที่กรรมาธิการเพื่อที่กรรมาธิการจะได้นำเรื่อง มาพิจารณาและก็บรรจุวาระการประชุมเพื่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา ให้ข้อมูลครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการที่จะมีมติที่จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้อยากจะสื่อสารประเด็นที่เกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องคนทำงานนะครับก็จะมีตัวแทนของคนงานนำเสนอกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับมีลูกจ้าง อดีตลูกจ้างบริษัทยานพันธ์นะครับอดีตลูกจ้างบริษัทบอดี้แฟชั่นนะครับลูกจ้างบริษัทแอลฟาสเปนนิ่งและก็ เอ เอ็ม ซี สเปนนิ่งนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นลูกจ้างนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุที่นายจ้าง นะครับค้างจ่ายค่าจ้างมาสองเดือนกว่าแล้วนะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ก็จะ มาแถลงนะครับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็อยากส่งเรื่องให้กรรมาธิการดำเนินการพิจารณาและก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างต่อไปครับก็จะเชิญผู้แทนจากกลุ่มยานพันธ์ก่อนครับเชิญครับ
ค่ะก็ พวกเราที่มาใช้กลไกของกรรมาธิการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นะคะเนื่องจากว่าพวกเราที่ได้รับถูกเลิกจ้างนะตั้งแต่ยานพันธ์นะแล้วก็บอดี้แฟชั่นแอลฟาสปินนิ่งแล้วก็วันนี้ยังมีพี่น้องจากอยุธยาซึ่งมีแนวโน้มทิศทางที่จะมีการถูกเลิกจ้างมากขึ้นนะคะในประเทศไทยเราเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าปัญหาที่รัฐบาลยังไม่สามารถแก้ไขให้กับพวกเราได้นะคะ จากสถานการณ์ของพี่น้องกลุ่มยานพันธ์บอดี้แฟชั่นแล้วก็แอลฟาสปินนิ่งเอ่อ เอ เอ็ม ซี สปินนิ่ง สี่บริษัทนี้ที่ถูกเลิกจ้างแล้วก็เราชุมนุมกันมายาวนานนะคะเอ่อเราเรียกร้องและมันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เราจะมาเรียกร้องด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เวลานายจ้างเลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยพวกเรานะคะและพวกเราไม่ควรจะมาเอ่อเรียกร้องสิทธิ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่า กระทรวงแรงงานก็ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายกับนายจ้างได้ตอนนี้ แล้วก็การดำเนินคดีของนายจ้างเนี่ยมันมีความล่าช้ามากนะคะ ตอนนี้ อยู่ที่ความคุ้มครองของสน.บางแก้วที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ตอนนี้เราส่งสำนวนไปแล้วนะคะ ที่ ตำรวจส่งสำนวนไปที่อัยการแล้วสมุทรปราการแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการฟ้องคดีนายจ้าง ซึ่งคดีนายจ้างที่ ละเมิดพวกเรารอบนี้นะคะ ทั้งสี่บริษัทนี้ สี่ร้อยหกสิบหก ล้าน ซึ่งยังไม่สามารถบังคับใช้กับนายจ้างได้ แล้วเราออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นขอให้รัฐบาลเนี่ยเอางบกลางออกมาดูแลพวกเราก่อน ซึ่งเรามีทรัพย์สินของนายจ้างที่ไปอายัดมาแล้วนะคะ อยู่จำนวนหนึ่งที่สามารถที่จะเมื่อรัฐบาลเนี่ยเอางบกลางมาใช้แล้วก็ยังสามารถที่จะไปขายทรัพย์สินที่พวกเรามีทอดตลาดขายทอดตลาดแล้วก็เอามาคืนรัฐได้ ซึ่งการใช้งบกลางรอบนี้มันไม่ใช่ใช้งบกลางแล้วหายไปเลย แต่ว่าลูกจ้างเรามีทรัพย์สินที่จะมาคืนให้กับรัฐบาลด้วยนะ แต่วันนี้ เราก็พยายามที่จะ ใช้กลไกนะของคณะรัฐมนตรีโดยที่ ให้รัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็มีหนังสือนะที่จะ ขอให้เอางบกลางออกมาใช้ แล้วก็มีความเห็นจากแปดหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือว่าสำนักงบประมาณกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยหลายๆกระทรวงนะคะ หรือแม้แต่สภาพัฒน์เนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ยได้มีการส่งความเห็นไปที่เลขาคณะรัฐมนตรีแล้ว แต่วันนี้เราเฝ้าคอยมาว่าวาระของพวกเราเนี่ยจะเข้าครม.เมื่อไหร่ แต่วันนี้การประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีเรื่องของพวกเราเข้า เราก็เลยต้องมาใช้กลไกของรัฐสภาแห่งนี้นะของกมธ.แรงงาน เพื่อที่จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเกิดมีการพูดคุยกันเพื่อหาทางออกให้กับพวกเรา ล่าสุดนะคะที่พวกเราออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมาย ซึ่งเราไม่ควรจะถูกเรียกร้องด้วยซ้ำและเราเป็นคนที่ถูกคนที่ผิดคือนายจ้างนะคะแต่ล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการออกหมายเรียกคดีพรบชุมนุมให้กับพวกเราสี่คนนะคะที่ออกมาเรียกไม่ควรจะมาเรียกร้องสิทธิ์แต่เรา ถูกดำเนินคดี อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะยอมรับได้นะกับกลไกของ ของรัฐบาล หรือว่ากลไกของรัฐที่ทำกับพวกเรา วันนี้พวกเราก็เลยจะ มีความจำเป็นที่มายื่นหนังสือกับกรรมาธิการแรงงาน เพื่อจะ แก้ไขปัญหากับพวกเราและซึ่งวันนี้เรามีพี่น้องนะคะ มีข้อเรียกร้องที่จะมา เสนอนะต่อกรรมาธิการแรงงาน เพื่อจะดำเนิน การให้กับพวกเรานะคะ ก็จะมีพี่น้องจากตัวแทนยานาพันธ์แล้วก็บอดี้แฟชั่นแล้วก็พี่น้องแอลฟาสปินนิ่งแล้วก็จะมีพี่น้องของอยุธยาที่ตอนนี้ก็มีส่อแววว่าจะถูกเลิกจ้างโดยที่ยังไม่จ่ายค่าจ้างเข้ามาสองเดือนแล้วนะคะ ก็จะเชิญตัวแทนแต่ละท่านได้มา
ข้อเรียกร้องของพวกเรานะคะมีอยู่สองข้อนะคะขอให้มีการติดตามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของกลุ่มพนักงานตามเนื้อหาในเอกสารราชการ ด่วนที่สุดนะรงศูนย์ห้าศูนย์สองทับสามแปดสองออกโดยกระทรวงแรงงานวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เกิด ความชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาและแนวทางแก้ไขปัญหาแรงงานของกลุ่มพนักงานบริษัทยานภัณฑ์ บอดี้แฟชั่น แอลฟาสปินนิ่ง เอ เอ็ม ซี สปินนิ่ง รวมถึงการรับมือปัญหาในระยะยาวต่อไป สอง นะคะ ขอให้มีการตรวจสอบการใช้พรบชุมนุมสาธารณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินคดีกับกลุ่มแรงงาน และได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเลิกจ้าง และไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง ซึ่งอาจเข้าข่ายการละเมิดสิทธิ และเสรีภาพของประชาชนในการติดตามแก้ไขปัญหาของรัฐบาลค่ะ
ค่ะดิฉันตัวแทนพนักงานอดีตพนักงานบริษัทบอดี้แฟชั่นนะคะ ซึ่งถูกเลิกจ้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยเลยนะคะ พนักงานที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยพันกว่าคนนะคะ ตามกระบวนการของกฎหมายเนี่ยพวกเราไปเรียกร้องมาหมดแล้วศาลก็พิพากษาว่าให้นายจ้างจ่ายตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน แล้วก็ณปัจจุบันนี้เรายึดทรัพย์ของนายจ้างอยู่ที่กรมบังคับคดีนะคะ รอขายทอดตลาดณตอนนี้ก็ยังขายทอดตลาดไม่ได้ วันนี้เราจึงมาเป็นแนวร่วมกับพี่น้องยานภัณฑ์ที่ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่าน ดิฉันเป็นตัวแทนของบริษัท Alpha Spinning ค่ะ ดิฉันกับชาวแรงงานของบริษัทนี้โดนเลิกจ้างแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังไม่ได้รับการ ไม่หือไม่อือจากนายจ้าง พวกเรานี่เดินกระบวนการมาทุกกระบวนการแล้วค่ะ แม้การตัดสินคดีก็ชนะคดีนะคะ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ขอวอนให้พวกท่านและ ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ช่วยเหลือพวกเราด้วยคือยานภัณฑ์ เอ เอ็ม ซี Body Fashion และ Alpha Spinning ด้วยนะคะ ขอ ขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
เป็นตัวแทนลูกจ้างทั้งหมด ห้าสิบสอง คนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ทำงานที่บริษัทพรีเมียมเอเนอร์ยีไม่ได้รับค่าจ้าง ตรงตามรอบของเดือนมกราคมกุมภา แต่ได้จ่ายมาแล้วครับหนึ่งเดือน แต่ยังค้างอีกสองเดือน แล้วก็ทยอยจ่ายมาอีกวันที่สามสิบ ทำให้ลูกจ้างได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่ค่าหอ ค่างวดรถ ทำให้เราเดือดร้อนและได้ไปร้องที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และมีคำสั่งให้นายจ้าง ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นายจ้างก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ คำสั่งจากหนังสือที่มายื่นให้ในกรรมาธิการช่วย ช่วยให้เร่งรัดปฏิบัติตามคำสั่ง ของพนักงานแรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยเร็วครับ เพราะว่าทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณครับ
สื่อมวลชนครับจากข้อมูลที่พี่น้องคนงานที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างไม่จ่ายเงินค่าชดเชยนะครับถูกค้างจ่ายค่าจ้างนะครับ พี่น้องคนงานเนี่ยได้ไปยื่นคำร้องที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและก็พนักงานตรวจแรงงานได้ออกคำสั่งให้จ่ายเงินให้กับลูกจ้างแล้วนะครับแต่นายจ้างก็ไม่ปฏิบัติตามนะครับกรณีถูกเลิกจ้างก็ดำเนินการฟ้องศาลแล้วศาลก็ตัดสินนะครับให้นายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างนายจ้างก็ไม่จ่ายอีกนะครับปรากฏการณ์เหล่านี้เริ่มมากเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นมีคนเดือดร้อนมากขึ้นนะครับยังมีอีกหลายโรงงานที่ได้มายื่นหนังสือต่อกรรมาธิการการแรงงานแล้วเราก็รับเรื่องแล้วก็บรรจุวาระในการพิจารณาหลายเรื่องนะครับแต่ก็ยังไม่มี ทิศทางว่ารัฐบาลจะจัดการแก้ปัญหา ป้องป้องกันปัญหาเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับสิ่งหนึ่งที่เราห่วงและกังวลก็คือผมกลัวจะขยายวงกว้างไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้พี่น้องคนงานตกงานซึ่งจะกระทบกับภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับแต่อย่างไรก็ดีปัญหาของพี่น้องยานพันธ์นะครับที่ชุมนุมกันแล้วเนี่ยเงินยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยนะครับตอนนี้ทราบว่าเรื่องไปอยู่ที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วรอชงเรื่องเข้าที่ประชุมคอรอมอเพื่ออนุมัติเงินมาช่วยลูกจ้างก็เราก็หวังว่าที่ประชุมคอรอมอสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ชงเรื่องเข้าที่ประชุมคอรอมอในส่วนเรื่องการ ลูกจ้างนะครับมายื่นข้อเรียกร้องมาชุมนุมกันแล้วถูกแจ้งความดำเนินคดีอันนี้ก็ต้องผมคิดว่าหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเป็นไปได้อยากให้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกจ้างเขาไม่เดือดร้อนผมก็เชื่อว่าเขาไม่เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลไม่เดินทางไปที่กระทรวงแรงงานหรือไม่มายื่นเรื่องต่อกรรมาธิการการแรงงานเพราะฉะนั้นเขาเดือดร้อนนะครับก็ เขาได้รับผลกระทบเหมือนกับว่าไป แจ้งความดำเนินคดีปิดปากพวกเขานะครับในส่วนของพี่น้องที่เดินจากทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับกลไกของของ พนักงานตรวจแรงงานก็ออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายแล้วนะครับแต่นายจ้างก็ไม่จ่ายนะครับนี่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหน่วยงานรัฐไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้พี่น้องเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในฐานะที่ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการนะครับซึ่งท่านประธานกรรมาธิการได้มอบหมายให้มารับเรื่องกับพี่น้องคนงานนะครับผมก็จะ นำเรื่องที่พี่น้องได้ยื่นในวันนี้นะครับไป เสนอเข้าที่ประชุมของกรรมาธิการนะครับเพื่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูลนะครับให้ข้อเท็จจริงนะครับแล้วหลังจากนั้นกรรมาธิการการแรงงานก็จะได้สรุปเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้รับทราบและเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องคนงานต่อไปครับ